ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้น้ำยาเคลือบกระจกเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าวิธีใช้เบื้องต้นใช้ยังไงนะครับ ก่อนจะลงน้ำยานะครับ แนะนำให้ทำความสะอาดกระจกให้สะอาดก่อนนะครับ จนแห้งนะครับผม จากนั้นฉีดน้ำยาใส่กระดาษทิชชู่ครับ เช็ดบนกระจกนะครับ ครับรถที่ไม่เคยเคลือบนะครับ กระจกแนะนำทำสองครั้งนะครับผม นะครับนี่คือครั้งแรกปุ๊บเราลงนี้เสร็จครับ ใช้ผ้าแห้งครับ เช็ดเลยนะครับ เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับผม การลงสองครั้งเพื่อเพิ่มชั้นฟิล์มของตัวกระจกนะครับผม ครับเราทำอีกครั้งนึงครับ นะครับ โอเค จากนั้นครับใช้ผ้าแห้งครับเช็ดออกครับ การเคลือบนะครับหนึ่งครั้งจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ลงทุกครั้งหลังล้างรถเสร็จนะครับ จะดีกว่านะครับ เช็ดคราบออกหมดนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่าน้ำฉีดเราจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ น้ำจะเป็นเม็ดๆนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำจะไม่เกาะบนกระจกนะครับ หมดจดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม